สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยผมบีครับ ร้าน vilas one stop service วันนี้ผมมารีวิวเจ้า Fortuner นะครับ ใส่โช้คสุดของรุ่นอีกหนึ่งคัน เป็นโช้ค Internal Bypass นะครับ ของ OLD MAN EMU BP-51 นะครับ คันนี้เนี่ยจะทำการยก 45 มิล คือ 2 นิ้วนั่นเอง คันนี้เนี่ยประกอบไปด้วยโช้ค BP51 ทั้งหน้าและหลัง สปริงของ OLD MAN EMU ปีกนก OLD MAN EMU ชุด drop เพลาหน้าของซันแล้วก็กันเซหลังของซันเพื่อไม่ทำให้ล้อซ้ายล้อขวาเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ internal bypass นะครับลูกค้าเองเนี่ยสามารถเลือกขายุบหรือ compression ได้ 10 step rebound หรือขายืดได้ 10 step เช่นกัน โดยปรับอิสระทั้ง 4 ต้น และด้วยโช้ค internal bypass นะครับเวลารอยต่อต่างๆรอยต่อถนนต่างๆจะเก็บได้รู้สึกนุ่มนวลนะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านได้จ้ำคอสะพานรถท่านจะรู้สึกนิ่งนะฮะเหมือนโช้คคนละต้นกันเลยนะครับ ซึ่งโช้คตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ internal bypass นะครับ เกรดกระบอกนะครับเป็นอลูมิเนียมเกรด60661 นะครับ เกรดท่าอากาศยานอากาศนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย internal bypass คืออะไร ลูกค้าหลายๆคนอยากรู้นะฮะ นี่คือกระบอกของ BP51 นะฮะ ซึ่งภายในเนี่ยปกติลูกสูบจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะฮะ ตรงนี้จะมีท่อระบายต่างๆนะครับ ท่อระบายต่างๆ จะรีดวาล์วเดนน้ำมันออกก่อนนะครับ ในช่วงที่เราต้องการเก็บรายละเอียดหรือข้อต่อต่างๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ลูกสูบเคลื่อนตัวนะฮะ ปิดรูน้ำมันต่างๆ จะทำให้ค่าความหนืดแตกต่างกันออกไปตามความเร็วของรถนั้นๆนะฮะ นี่คือที่สุดของโช้คระบบช่วงล่างณปัจจุบันระบบ internal bypass เราพาไป test โช้คกัน เดี๋ยวขึ้นคอสะพานกันดีกว่าว่า ระบบ bypass จะเป็นยังไงนะ ว่าบายพาสเวลายืดลงสุดๆ ยุบสุดๆ มันนิ่งแค่ไหน เดี๋ยวไปดูครับ โอ้โคตรแจ๋วอะลงทีเดียวตุ๊บอยู่ นี่แหละทางที่ถนัดของโช้คบายพาสเลยครับ นุ่มนวล เวลาเก็บรอยต่อแต่ถ้าจ้ำคอสะพานนี่เราไปแบบนวลๆครับ นิ่งทีเดียวอยู่เลยครับเดี๋ยวไป test โค้งสักหน่อยว่า IBP ตัวเนี้ยมันเข้าโค้งหนักๆมันยังทำได้ไหม110ใส่เลย รถทุกคันนะครับก่อนออกจากร้านเราเนี่ยผมจะเป็นคนผ่านพูดง่ายๆผ่านมือผมหมดก็จะต้อง test ศูนย์นะฮะว่าวิ่งตรงไหมพวงมาลัยตรงหรือเปล่าศูนย์ตรงหรือเปล่าก็ยังไงฝากติดตามร้าน vilas one stop service ด้วยนะฮะและจริงๆคันนี้เนี่ยเราปรับเซตเฉพาะกันนะครับสนใจโช้คตัวนี้แบรนด์นี้หรือหลากหลายแบรนด์นะครับติดต่อเราโดยตรงเบอร์โทรผมติดต่ออยู่หน้านี้เลยครับอยู่หน้านี้เลยสายตรงหาผมนะครับทุกอย่างมีคำตอบนะครับมาหาผมครับเน้นจบไม่เน้นเจขอบคุณครับ